สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้รับชมและผู้ติดตามทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจอกับน้อยที่นี่เช่นเคยค่ะ เต็นท์กิจพิโลกเต็นท์10ล้อมือ2เดี๋ยววันนี้น้อยจะพาทุกคนไปดูลูกกำพร้าสวยๆนะคะคันนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกพ่วงสามคานแท้ดั้มเกษตรนะคะ กระบะเหล็กตัวนี้เป็นรุ่น10น๊อตนะคะ เดี๋ยวน้อยจะพาไปดูรอบๆคันนะคะ นี่กระบะเรียบดีนะคะ สวยมากรถคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะกระบะยาว7เมตร สูง2เมตร30กว้าง2เมตร50นะคะ เดี๋ยวเราไปส่องช่วงล่างกันค่ะ ยางดีนะคะ ยางดีทุกเส้น ช่วงล่างสวยนะคะคัสซีซ้ายขวานอกในนะคะ สวยตลอดเส้นไม่มีหักไม่มีดามนะคะ รับประกันได้นะคะ ส่องทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ รถสวยจริงๆนะคะคันนี้ แต่ต้องยอมกำพร้าเนาะ เพราะว่าโดนพากแม่ไปนะคะลูกค้าเอาแต่แม่นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ ลูกพ่วงสามคานแท้ดั้มเกษตรปี59นะคะ เราเปิดราคาไว้ที่ 470,000 บาทนะคะ ดูรถแล้วชอบสามารถต่อรองราคาได้นะคะ ตัวนี้สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 300,000 บาทนะคะ นี่ กรณีของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ผู้ซื้อจะต้องมีตัวแม่เข้าไฟแนนซ์อยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถเอาลูกตัวนี้ไปร่วมไฟแนนซ์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูคัสซีด้านขวากันค่ะ ยางดีทุกเส้นนะคะ คัสซีสวยตลอดเส้น รถสวยจริงๆนะคะคันนี้ใครที่ได้ไปใช้งานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ส่องให้เห็นกันทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ และดูช่วงล่างค่ะ ส่องกันทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ตัวนี้ใครที่สนใจอยากจะมาดูรถนะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ สามารถมาดูรถได้ ใครที่มาไม่ถูกทักแชทหรือว่าโทรเลยค่ะ เบอร์ 0819539880 ติดต่อคุณกฤษโดยตรงนะคะ หรือใครอยากได้ location หรือว่าได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ มุมไหนจุดไหนก็สามารถทัก ID Line หาน้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0852549262 นะคะ สวยมากนะคะคันนี้ ส่องให้ดูทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวดู นี่เลยนะคะ เดี๋ยวน้อยจะเอาดัมให้ดูเอาดัมลงให้ดูนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่า ลงตรงไหมนะคะ นี่เลยนะคะ ดัมลงให้ดูเลยนะคะ เป๊ะมากนะคะ ดูความสวยไกลๆนะคะ นี่เลย ค่ะเดี๋ยวคันนี้น้อยสรุปให้นะคะ ลูกพ่วงสามคานแท้ดั้มเกษตรนะคะ ปี 59 ตัวนี้เป็นกระบะเหล็กอู่เปียกบ้านโป่ง ความยาวกระบะอยู่ที่ 7 เมตร สูง 2 เมตร 30 กว้าง 2 เมตร 50 นะคะ ราคาเราเปิดไว้ที่ 470,000 บาท ลูกค้าท่านใดดูรถและชอบสามารถต่อรองราคาได้นะคะ จะซื้อสดหรือผ่อนนะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาดูรถนะคะ อยากจะมาเห็นของจริง อยากจะมาชมความสวยงามนะคะ เชิญได้ที่เต็นท์กิจพิโลกนะคะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ อยู่บนถนนเส้นไปสุโขทัย ห่างจากสะพานบายพาสประมาณ 4 กิโลนะคะ ติดกับถนนใหญ่ หรือใครที่มาไม่ถูกนะคะ โทรเลยค่ะ 0819539880 นะคะ เบอร์คุณกิต หรือใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม อยากได้วิดีโอเพิ่มเติม หรืออยากได้ location นะคะ add ID Line หาน้อยเลยค่ะ 0852549262 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถที่ไม่ใช่คันนี้นะ รถรุ่นไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้ ของเราเจ้าก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจนะคะกริดรถบรรทุกมือ2ราคาถูกนะคะ เวลามีรถใหม่เข้ามา เราก็จะอัพลงเพจเนาะลูกค้าก็จะได้ ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพาชมความสวยงามของคันนี้พอละครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะไปดู360 ปี 58 เข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ